โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ไอ ดี Super Master สี่สิบ ตัวร้ายของ KORNSUS นะ แล้วในวันนี้นะผมทุกคนผมมีบางสิ่งบางอย่างที่จะเปิดให้กับทางบ้านได้ดูก่อนเลยละกันนะก็คือในตอนนี้ทางด้านเลีโอนาร์ด Hyper เลีโอนาร์ดของผมเนี่ยมันมีทั้งหมด หกสิบห้า ตัวนะ แต่ว่าในวันนี้ผมจะใช้เลีโอนาร์ด Hyper ทั้งหมด หกสิบห้า ตัวถ้าตีเป็นมูลค่าน่าจะตกประมาณเกิน หมื่น บาทแน่นอนนะผมทุกคนในตอนนี้ แล้ววันนี้ผมจะใช้ไอ้กบพวกนี้ทำอะไรเดี๋ยวรอดูเลยละกันนะ แต่ก่อนอื่นเลยผมจะเข้าไปที่เจสสิก้าเนโคแมนเซอร์นะ มันเป็นหนึ่งใน Ranger ที่ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชื่นชอบที่สุดในเกมนี้ด้วยความที่มันสมบูรณ์แบบ แล้วก็ทำได้ทุกอย่างอย่างอเนกประสงค์นะผมทุกคนแล้วในตอนนี้ผมก็จะทำการทำมันให้เป็น Ranger ที่มีคะแนนกบ ร้อยนะผมทุกคนหรือว่าที่ใครหลายคนนี่เรียกกันว่า Ranger พี หนึ่งร้อยนะก็คือมันจะช่วยในการฟาร์มได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะผมทุกคนก็คือในทีมของผมในตอนนี้มันมีเจสสิก้าเนโคแมนเซอร์ถึง สอง ตัวนะ แล้วก็เป็น Ranger Hyper Max ตันทั้งคู่เลยนะผมทุกคนก็คือในการที่จะเปิดล่า Ranger แสงมืดแค่หนึ่งตัวเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าหมดงบประมาณมหาศาลนะ แล้วก็ต้องมาทำให้มัน max อีกนะผมทุกคนแล้วในคลิปนี้ก็คือผมเนี่ยจะทำการใช้ของที่ผมสะสมมาทั้งหมดเนี่ยทำมันให้กลายเป็น Ranger พี หนึ่งร้อยนะเพราะว่าความชอบส่วนบุคคลนะผมทุกคนก็คือมันจะช่วยทำให้ทีมเราเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะแล้วไอดีนี้ผมเนี่ยวางแผนไว้ว่าผมเนี่ยจะไปทำการเล่น stage จุติขึ้นเลเวลไปจนถึงเลเวล Super Master เก้าสิบเก้า เลยนะผมทุกคนอ่าก็คือมันจะทำให้ทีมผมเนี่ยนะระหว่างการที่ผมเนี่ยขึ้นเลเวลจาก Super Master สี่สิบ ไปจนถึงเลเวล Super Master เก้าสิบเก้า เนี่ยมันจะทำให้ทีมเราเนี่ยฟาร์มได้ของทวีคูณมากยิ่งขึ้นนะผมทุกคนในวันนี้ผมก็เลยยอมลงทุนนะอ่าก็คือราคาเจสสิก้าเนโคแมนเซอร์กับราคากบเนี่ยโอ้โหถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ยผมมองว่าน่าจะหลายหมื่นบาทนะผมทุกคน สองหมื่น up นะก็คือผมจะต้องทำให้มันเป็น พี ร้อยในคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่มันเป็น Ranger พี หนึ่งร้อยเลยละกันนะผมทุกคนก็เรียบร้อยแล้วนะผมทุกคนก็คือในตอนนี้เจสสิก้าเนโคแมนเซอร์ของเราได้คะแนนกบหนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมทุกคนก็คือตันจนสุดแล้วนะสำหรับเจสสิก้าเนโคแมนเซอร์เหลือแค่รอให้วงการเกมเนี่ยอัพ patch ที่สามารถทำให้เจสสิก้าเนโคแมนเซอร์เป็นเก้าดาวมาได้นะผมทุกคนก็ไม่แนะนำให้ใครเนี่ยทำตามเลยนะผมทุกคนถ้าทรงไม่เหลือจริงอะคือผมพูดตรงๆนะว่าการที่ทำ Ranger ให้ได้ Ranger พี หนึ่งร้อยที่เป็น Ranger ตัวเก่งๆหรือว่า Ranger แสงมืดเนี่ยคือผมบอกเลยนะว่าหนึ่งตัวเนี่ยต้องหมดเงินไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาทนะผมทุกคนแล้วแต่ว่าในคลิปนี้มันยังไม่จบแค่นี้นะผมทุกคนก็คือ Ranger ตัวต่อไปที่ผมเนี่ยจะทำให้มันเป็น Ranger พี หนึ่งร้อยนะก็เป็นทางด้านฮันมาบากินะผมทุกคนก็คือในตอนนี้มีคะแนนกบทั้งหมด สี่สิบห้า คะแนนนะก็แน่นอนเลยนะผมทุกคนว่า สี่สิบห้า คะแนนเนี่ยมันไม่เพียงพอสำหรับ KORNSUS นะแล้วในตอนนี้คือเราต้องการอีก ห้าสิบห้า คะแนน เพื่อที่จะทำให้มันครบ หนึ่งร้อย คะแนนนะแต่ว่าทางด้านกบอันต้าเลียวนาดของเราเนี่ยมีเพียงแค่ สามสิบห้า ตัวเท่านั้นนะผมทุกคนก็คือเราเนี่ยจะต้องไปทำการเติมเงินเปิดเพิ่มนะในคลิปนี้ ก็คือในตอนนี้ผมเนี่ยมีรูบี้เพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง รูบี้นะเดี๋ยวผมขอทำการเติมเงินก่อนเลยละกันนะผมทุกคน ก็ได้ทำการเติมเงินเพิ่มไปอีกประมาณ สามพัน รูบี้นะผมทุกคนก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คนะก็คือในตอนนี้เนี่ยทางเพจ KORNSUS เนี่ยเปิดรับเติมเงินนะผมทุกคนไม่ว่าทางบ้านเนี่ยจะมีแพ็คไหนอยู่ใน ไอ ดี นะก็สามารถทักแชทมาเติมเงินกับทางเพจ KORNSUS ได้เลยนะผมทุกคนแล้วก็ยังมีแพ็คพิเศษด้วยนะก็เป็นทางด้านแพ็คแจ้งเกิดนะผมทุกคนในราคาเพียงแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยเราจะได้รูบี้ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง รูบี้นะถ้าเกิดเราไปเติมเองให้ได้รูบี้ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง รูบี้เนี่ยเราจะต้องเสียเงินประมาณ สี่พันสองร้อย บาทถึง สี่พันสามร้อย บาทเลยนะผมทุกคนแต่ถ้าเกิดเติมเงินผ่านเพจ KORNSUS ก็คือประหยัดทันทีกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะก็บอกเลยว่าจะทำให้ทางบ้านเนี่ยได้เกิดในงบประหยัดนะแล้วในตอนนี้เรามีรูบี้ทั้งหมด สามพัน รูบี้เนี่ยผมก็บอกเลยว่าเราน่าจะได้ครบตามเป้าหมายแน่นอนนะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราก็จะทำการเปิดกาชาเลยละกันก็การเปิดในวันนี้นะผมหวังกบอันต้าเลี้ยวนาดค่อนข้างหลายตัวพอสมควรแล้วก็หวังกบเก้าดาวให้ติดหลงๆมาสัก สามสี่ ตัวเนี่ยจะหล่อเท่มากๆเลยนะผมทุกคนก็ลุยเลยละกันเบ๊เบ๊อุ้ยมาแล้วหนึ่งก็เป็นทางด้านกบอันต้าเลี้ยวนาดนะผมทุกคนเบ๊โอ้สวยจัดเปิดโอ้โห hyper เลี้ยวนาด มันต้องแบบนี้สิทุกการเปิดมันต้องมีการประทับใจเกิดขึ้นนะผมทุกคนเก้าดาวจัดมาโอเคครับ โอ้โหกบสามสีถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควรเลยนะผมทุกคนก็ลุยต่อนะขอเก้าดาวหลุดหลุดหลงหลงมาบ้างก็ได้โอ้โหสวยจัด อ่าเราก็ได้เป็นทางด้านกบ อันต้าเลี้ยวนาสามตัวติดนะผมถือว่าโอเคเลยก็คือเราขาดอีกเพียงแค่ประมาณสิบ สิบ สิบสามตัวได้อยู่นะผมทุกคน โอ้โหโอเคครับกบแดง ก็ไม่อยากให้กบแดงมาเยอะเลยนะเราต้องการกบ ultra หรือไม่กบ hyper ก็ก็ดีนะดีทั้งสองสีนะอ่าก็ได้มาอีกสองตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมทุกคนตอนนี้ผมเดาว่าทีมเรานะทีมเราเนี่ยน่าจะขาดอีกประมาณสิบตัวเท่านั้นนะผมทุกคนแล้ว สองพัน รูบี้เนี่ยผมว่าไม่น่าจะเกินใจมันนะ โอเคครับโอ้โหกบ hyper เลี้ยวนาดสวยจัดตอนนี้ผมผมผมพูดจากหัวใจผมเลยนะคือกบ hyper เลี้ยวนาดอ่ะมันออกบ่อยกว่ากบแดงอีกเออมันทำให้ทีมโอ้โหใครหลายคนนะที่อยากเกิดอ่ะอยากปั้นแสงมืดตันอยากปั้น Ranger แปดดาว hyper อะไรอย่างเงี้ยตัวเก่งๆนะคือผมบอกเลยว่าเรามาเปิดตู้กบอ่ะมันเป็นความเก่งที่มั่นคงมากที่สุดนะผมทุกคนมันมันคือมันเก่งชัวร์ๆเปิดเกียร์ก็กลัวเกลือเปิดกบนี่โอกาสเกลือมันน้อยสุดโอ้โหเก้าดาวประทับใจ ก็ได้มาแล้วนะผมทุกคนหนึ่งตัวนะเราเสียรูบี้ไปทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย รูบี้นะผมทุกคนอ่าลุยต่อเลยละกันเบ เบเบโอ้โหประทับใจกบ hyper เลี้ยวนาดอีกสองตัวก็ผมยอมรับเลยนะว่าตู้กบเนี่ยมันทำผมประทับใจมากที่สุดผมถ้าให้ผมเลือกเปิดโอ้โหเก้าดาว โคตร perfect อะ สองพัน รูบี้ได้มาสองตัว ปกตินะสำหรับใครที่แบบว่าเปิดแล้วก็เกลือเนี่ยประมาณ หมื่น รูบี้เนี่ยจะ drop ประมาณสามตัวผมก็ว่าเยอะแล้วนะแต่ว่าพอดีเราไม่เกลือเดียววันเนี้ยเราเรามาเกิดอะดีอ่ะเดี๋ยวเราทำการเปิดต่อเลยละกันนะผมทุกคนก็น่าจะได้ครบเป้าเลยนะคือมันค่อนข้างสวยงามโอ้โหสวยจัดได้มาอีกสองตัวนะในตอนนี้เราทำการลุยต่อเลยละกันนะผมทุกคนผมว่าอีกสักสองรอบเนี่ยทีมเราก็น่าจะได้ครบเป้าหมายแล้วนะโอ้โหโอเคก็กบแดงจะมาเยอะดิลูกก็รอบสุดท้ายนะผมทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปสรุปยอดเลยละกันนะว่าเราได้กบมาทั้งหมดกี่ตัวนะสำหรับคลิปนี้เอ้ยโอเคอ่ะเราก็มีคะแนนกาชา point กบถึงสามร้อยสิบคะแนนนะผมทุกคนผมเดาว่าเราเนี่ยน่าจะได้กบจากตู้นี้เพิ่มอีกสักสามตัวผมว่าอย่างน้อยเป็นอย่างต่ำนะสำหรับกบ Hyper ริโอนาดเอ้ย Ultra ริโอนาดนะผมทุกคนอ่ะก็ได้มาแล้วหนึ่งตัวนะผมทุกคนก็ทำการเปิดต่อเลยละกันนะขออีกสักสองตัวเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆโอ้โหโอเคมาอีกตัวแล้วนะอ่ะก็รอบสุดท้ายนะผมทุกคนรอบสุดท้ายขอสองตัวแล้วกันขอแบบว่าได้มากกว่ามาตรฐานสักตัวหนึ่งผมว่าน่าจะสวยงามโอเคครับโอ้โหสวยจัดเลยก็ได้ตามเป้าหมายเลยนะสำหรับคลิปนี้นะผมว่าเดี๋ยวเรามาทำการเช็คเลยละกันว่าจำนวน สองพันสี่ร้อย รูบี้เนี่ยมันได้ทางด้านกบ Ultra ริโอนาดเพิ่มมากี่ตัวนะผมทุกคนก็ได้มาทั้งหมดสิบเก้าตัวนะแล้วก็ได้เป็นทางด้านกบ Hyper เรียวนาดเพิ่มอีกกี่ตัวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็กบ Hyper เรียวนาดตอนแรกผมใช้ไปแล้วมันเหลือทั้งหมดสิบห้าตัวนะก็ได้เพิ่มมาอีกทั้งหมดประมาณสิบสองตัวนะโคตรคุ้มนะผมทุกคน สองพันสี่ร้อย รูบี้ได้กบ Hyper เรียวนาดมาอีกสิบสองตัวแล้วก็ได้ทางด้านกบเก้าดาวมาอีกสองตัวคือแบบ perfect มากๆเลยนะผมทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปทำการอัพบากิให้กลายเป็น Ranger พี หนึ่งร้อยเลยละกันนะผมทุกคนทีมผมหลังจากนี้จะฟาร์มง่ายขึ้นหลายเท่าเลยนะก็บอกเลยว่า ไอ ดี Super Master สี่สิบ ของเราอนาคตไกลลิบฟ้าแน่นอนนะผมทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าผมเนี่ยสามารถหาไอ้พวกหินศักยภาพหินธาตุได้นะโดยการฟาร์ม stage จุติที่เลเวลขึ้นไม่มากเท่าไหร่เนี่ยบอกเลยว่าในอนาคตทีมผมจะสามารถทำ Ranger เก้าดาวได้อีกมากมายเลยนะสำหรับ ไอ ดี Super Master สี่สิบ ตัวร้ายของ KORNSUS นะผมทุกคนก็บอกเลยว่าเสียสละกบมากมายก่ายกองเพื่อที่จะทำให้ทีมเราโหดขึ้นก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าอยู่พอสมควรเลยนะเดี๋ยวผมได้ขอตัดภาพไปตอนที่ผมได้ใส่กบเสร็จเลยละกันนะผมทุกคนก็ในตอนนี้นะผมได้ทำการปั้นฮันมาบากิเป็น Ranger ที่มีคะแนนกบหนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมทุกคนก็คือ ไอ ดี นี้ใช้คำว่าสุดได้อย่างคุ้มค่ามากๆนะก็คือผมเนี่ยทำการเติมเปิดเติมปั้น ไอ ดี นี้ค่อนข้างที่จะสุดมากนะเดี๋ยวเราก็จะไปทำการ พี วี พี เลยละกันนะผมทุกคน ก็ในตอนนี้นะผมได้อยู่บนลีกตำนานนะผมทุกคนหรือว่าสองร้อยคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในสัปดาห์ที่ผ่านมานะทีมเราก็คือหนึ่งในนั้นนะผมทุกคนแล้วก็ติดในลำดับที่หนึ่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะ คือเลื่อนไปเนี่ยมีแต่เลเวล Legend มีแต่หูคนที่มี Ranger เก้าดาวแน่นๆ แต่ว่าทีมเราเนี่ยมี Ranger เก้าดาวเพียงแค่หนึ่งตัว แต่สามารถมายืนอยู่บนลีกนี้ได้ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆอีกหนึ่งทีมเลยนะผมทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยลองตีเลยละกันนะว่าบนลีกตำนานเนี่ยจะมีใครตึงๆให้เราได้เล่นบ้างนะโอ้โหทีมแรกเลเวล Legend เจ็ดสิบสี่คือของทีมเราเนี่ยเรียกได้ว่าไม่สามารถสู้เขาได้เลยก็ว่าได้นะผมทุกคนแล้วแผนที่ผมจะเอามาเล่นในวันนี้เป็นแผนที่พิสดารหน่อยนะอ่าเราก็จะเล่นแผนไม่เหมือนชาวบ้านนะผมทุกคนเราจะต้องเอาชนะให้ได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่โอ้โห Ranger เก้าดาวหกตัวอย่างเงี้ยแม่งเกินอ่ะแม่งสุดอ่ะแบบผมไม่รู้จะหาคำว่าสุดยังไงนะแต่เราขอลองตีก่อนละกันนะผมทุกคนว่าจะไหวหรือเปล่านะวันนี้ผมก็จะมาแจกเทคนิคการ พี วี พี ที่ง่ายๆนะผมทุกคนทำให้เราเนี่ยสามารถสู้กับทีมที่เราของคือสามารถสู้กับทีมที่ของมากกว่าเราเยอะๆได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะอ่าเนี่ยคือเราสังเกตเลยว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยพอตัวหายทองหรือว่ามี buff โล่น้อยๆเนี่ยเราก็ทำการกด item ลูกไฟไปเลยนะผมทุกคนเปิดก่อนได้เปรียบนะเพราะว่า item ลูกไฟเนี่ยมันเป็น item ที่ bot เนี่ยมี action ต่อเราน้อยมากที่สุดนะหรือว่า bot เนี่ยจะไม่ตอบโต้อะไรนะผมทุกคนถ้าเกิดเราใช้ item ลูกไฟใส่เข่านะอ่าก็จะทำให้เราเนี่ยได้เปิดฝั่งตรงข้ามก่อนฝั่งตรงข้ามโดน item ลูกไฟไปหลายตัวก็น่าจะเจ็บหนักพอสมควรนะทำให้เราเนี่ยสามารถสู้ได้แบบไม่ยากเย็นนะผมทุกคนในเกมนี้อ่าต่อให้ Ranger เก้าดาวเขามีทั้งหมดหกตัวแต่ว่า Ranger เก้าดาวเรามีเพียงแค่หนึ่งตัวเนี่ยแต่เราได้ใช้ลูกไฟเปิดก่อนทำให้เราเนี่ยสามารถเอาชนะได้แบบไม่ยากเย็นนะผมทุกคนคือทีมเราไม่มีอะไรสามารถสู้เขาได้เลยนะคือเราเสียเปรียบแบบเปรียบเสียเปรียบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมทุกคนไม่ว่าจะเป็นเลเวลเกียร์หรือว่าศักยภาพหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยแล้ว Ranger เก้าดาวเราก็เสียเปรียบเขาแต่เพราะว่าเรามีเทคนิคการ พี วี พี ที่ค่อนข้างชาญฉลาดนะผมทุกคนทำให้เราเนี่ยสามารถเอาชนะทีมนี้ได้แบบไม่ยากเย็นนะทีมต่อไปที่เราต้องเจอโอ้โห ทีมนี้แม่งเปี้ยเกินอ่ะผมผมผมพูดตรงๆเลยนะทีมนี้ผมสู้ไม่ได้นะผมทุกคนคือเนื่องจากคะแนนของเขา Ranger เก้าดาวของเขาทีมนี้ใครบอกว่าผมไม่ค่อยหวั่นทีมนี้ผมหวั่นเลยอ่ะก็ทีมต่อไปเป็นทางด้านทีมคุณเอ่อซีโน่นะผมทุกคนก็เป็นทางด้านเลเวล Legend แปดสิบสองนะมี Ranger เก้าดาวทั้งหมดสี่ตัวแต่ว่าในเกมนี้ผมจะใช้แผนที่ทำให้เราชนะได้แบบไม่ยากเย็นก็คือทางเอาไปเอา Ranger ที่ชื่อว่าอลิสกับเชสเตอร์ไปนะผมทุกคนตัวบินนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเราก็ทำการลองเล่นเลยละกันนะในเกมนี้ว่าเราจะสามารถต่อกรกับเลเวล Legend แปดสิบสองได้หรือเปล่านะผมทุกคนอ่ะ Ranger เขาในตอนนี้อุ้ยเอาแล้วครับตอนนี้ลูกไฟต้องมาโอเคก็ค่อนข้างเปิดได้สวยงามนะคือภาคพื้นเราก็เหมือนว่าจะทำทรงสู้เขาได้นะแล้วเรายังมีภาคอากาศที่สามารถจบเกมเขาได้แน่นอนนะผมทุกคนเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้เอาตัวกันบินมานะบนลีกตำนานเนี่ยน้อยคนนะผมทุกคนที่จะใช้ตัวกันบินนะเพราะว่าตัวกันบินมันกันไปก็ ก็ไร้ผลนะผมทุกคนเพราะว่าในยุคนี้มันเป็นยุคของคนที่เขาเล่นเป็นแผนภาคพื้นกันทั้งนั้นนะในตอนนี้ แล้วแถมแบบว่าพอเวลาตัวบินบินไปมันก็ชอบสะดุดนะผมทุกคนเพราะว่าด้วยพลังของเอมิเลียในเดือนนี้เนี่ยที่มันสามารถหยุด Ranger สายความว่องไวให้ stun ได้หลายวิเลยนะทำให้ตัวบินของเราเนี่ยโอ้โหเล่นยากแต่ก็ยังสามารถเล่นได้นะ เรายังสามารถเก็บเลเวล Legend แปดสิบสอง ได้แบบไม่ยากเย็นนะผมทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมทุกคนก็ยอมรับเลยนะว่าเสียหายหลายบาทนะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยผมเชื่อมั่นนะว่าทีมผมเนี่ยจะตึงอย่างมั่นคงแน่นอนนะผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกันนะผมทุกคน